อ่ะต่อมาครับการอินทิเกรตโดยการแทนค่าครับ อันนี้ง่ายๆชิวๆนะครับ ง่ายๆชิวๆคืออะไรครับ มันก็คือการอินทิเกรตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของฟังก์ชันประกอบครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มดูโจทย์เลยเนาะวิธีการครับคล้ายๆกับการใช้กฎลูกโซ่ แต่ทีนี้กฎลูกโซ่ของเราเนี่ยใช้กับการ diff เนาะแต่ถ้าเป็นการหาอินทิเกรตนะครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการหาค่าอินทิเกรตโดยการแทนที่นะครับ เราจะต้องกำหนดตัวแปรขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวนะครับ ในที่นี้นะครับครูให้ตัวข้างในวงเล็บครับแทนตัว u กระบวนการมันจะคล้ายๆกันกับ กฎลูกโซ่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ u ของครูคือ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับครูให้ u เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเนาะ อ่ะจากครับ u เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับ จะได้ d by dx ของ u ครับ มันก็คือ d by dx ของ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งถูกไหมลูก อ่า มันก็คือ du by dx ก็จะเท่ากับ diff ฝั่งขวาได้เท่าไหร่ครับ ได้สามเฉยๆเนาะ diff ฝั่งขวาได้สาม เพราะฉะนั้นครูได้ว่า du ตรงนี้มันคือ สามคูณกับ dx ถูกไหมครับ และ dx ตัวนี้ก็คือ du หารด้วยสามครับ เพราะฉะนั้น du นะครับ เรามาดูนะครับ du เท่ากับสามคูณ dx ครับ เพราะฉะนั้น du ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สามคูณกับ dx ครับ และนะครับ และและและ dx ตัวนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ du ส่วนสามครับ เราลองมาดูครับ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ครับ อินทิเกรตของ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสิบสอง dx ครับ ครูจะทำการแทนที่ตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับ หรือเปลี่ยนตัวแปรของการอินทิเกรตใหม่นะครับ ดูจากรูปแล้วครูควรจะเปลี่ยนเป็นตัวแปรอะไรดีครับ ตอนนี้เป็นตัวแปร x นะ เออ ต้องเปลี่ยนเป็นตัวแปร u ถูกไหมครับ อ่ะ เปลี่ยนนะครับ ดูดีๆนะ วิธีการเปลี่ยนนะครับ อินทิเกรตครับ เมื่อกี้เราบอกว่า u ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับ เพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ตัวนี้ครูก็เปลี่ยนไปเป็นตัว u แทนถูกไหมครับ u กำลังสิบสองครับ อ่า ทีนี้เวลาเราจะ integrate เทียบตัวแปร u เราต้อง integrate เทียบกับตัวแปร u ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอตัวที่ integrate ตัวนี้ครับ เดิมทีมันเป็น dx เนาะครูต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไรครับ du ให้ได้ครับ อยู่ไหนครับ du ครับ เปลี่ยน dx ให้เป็น du คือตรงนี้ถูกปะอ่าครูก็เปลี่ยน dx ตรงนี้ให้เป็นอะไรแทนครับ du ส่วนสามถูกไหมครับ มาจากไหนครับ มาจากก้อนนี้เลยครับ dx ของเราเท่ากับ du ส่วนสามครับ นั่นหมายความว่า dx ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น du ส่วนสามแทนครับ แล้วมันคืออะไรเนี่ย มันคือหนึ่งส่วนสามของ integrate u กำลังสิบสอง by du ครับ สังเกตนะครับ บรรทัดล่าสุดตัวแปรของเรานะครับ จาก integrate เทียบกับ x จะเหลือเป็น integrate เทียบกับ u ครับ และการเปลี่ยนตัวแปรต้องเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวแปรใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบ perfect เลย จะต้องไม่หลงเหลือความเป็นตัวแปรเก่าหลงเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้จากการที่เราจะ integrate เทียบกับตัวแปร x ก็เปลี่ยนมาเป็น integrate เทียบกับตัวแปร u แทนครับ อ่ะ integrate u กำลังสิบสองครับ ได้อะไรครับ ได้ u กำลังสิบสามส่วนสิบสามถูกไหมครับ อย่าลืมบวก c ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามสิบเก้า u กำลังสิบสามแล้วก็บวก c ครับ แต่คำตอบจะต้องอยู่ในรูปของตัวแปร x ครับทำยังไงให้มันได้ตัวแปร x ครับ ก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมครับสามสิบเก้าเปลี่ยน u ให้เป็น สาม x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสิบสามครับ แล้วก็บวก c ครับ จบแค่นี้เอง นะครับ นี่คือการ integrate โดยการแทนที่ครับ หรือ integrate โดยการเปลี่ยนตัวแปรครับ เปลี่ยนตัวแปรใหม่ครับ ให้มันดูง่ายขึ้นครับ เพราะ สาม x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสิบสองโอ้โห ต้องกระจายพหุนามดีกรีสิบสอง งานบานเลยครับ นะครับ แบบนี้เราเรียกว่าการ integrate โดยการแทนค่านะครับ หรือการ integrate โดยการเปลี่ยนตัวแปรครับ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปครับ ลองทำเองดูครับ ลองทำดูก่อนเนาะ ใช้ความรู้แบบนี้เลยครับ เขียนแบบนี้เลยนะครับ เป๊ะๆเลยครับ ลองทำกับตัวอย่างที่ สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ดูครับได้เหมือนกันไหมเอ่ย เริ่มจากตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ครับ มันเหมือนกับกฎลูกโซ่ครับ กำหนดให้ตัวแปร u แทนไส้ของมัน สังเกตครับ ถ้าการอินทิเกรตโดยการแทนที่จะสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อ บรรทัดสุดท้ายครับ ต้องเหลือตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งเพียงตัวแปรเดียวเท่านั้น อย่างข้อนี้ก็จะเหลือตัวแปร u ครับ อ่า เพราะฉะนั้นครูก็อินทิเกรต u กำลังหนึ่งส่วนสองเทียบกับ u ถูกไหมครับ ได้อะไรครับ u กำลังหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งถูกไหมครับ และอย่าลืมบวกสี่เนาะ ก็จะได้อะไรครับ u กำลังสามส่วนสองหารเอ่อคูณกับ สองส่วนสามถูกไหมครับ แล้วอย่าลืมบวก c ครับ มันก็คือ สองเท่านะครับ ของ square root ของ u กำลังสามหารด้วยสามแล้วก็บวก c ครับ แล้วค่อยแทน u ไปสุดท้ายครับ ก็คือสองคูณ square root ของ t กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามครับ หารด้วยสามครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือคำตอบครับ จบคาบที่สี่ครับ มีแค่สองตัวอย่างนี้เท่านั้นครับ คาบที่สี่นะครับ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดหนึ่ง บี นะครับ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดหนึ่ง บี ในหน้าที่ ในหน้าที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับ นักเรียนควรจะไปทำนะครับ ควรจะไปทำดูเนาะ อาจจะไม่ทำทั้งหมดนะครับ ทำ ทำพอให้เราเข้าใจนะครับ ว่าการอินทิเกรตโดยการแทนที่มันเป็นยังไง แต่คอนเซปต์ของมันก็คือหลังจากเปลี่ยนตัวแปรของการอินทิเกรตนะครับ บรรทัดล่าสุดก่อนที่เราจะทำการอินทิเกรตนะครับ บรรทัดเนี้ยสังเกตว่ามันจะต้องเหลือเพียงตัวแปรที่มันอินทิเกรตเทียบนะครับ อย่างอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร u ตัวนี้ก็ต้องเหลือแต่ u กำลังหนึ่งส่วนสองเท่านั้นครับ อ่าถ้าเราจะใช้วิธีนี้ ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วมันจะต้องไม่เหลือตัวแปร x อยู่ แต่ถ้ามันเหลือตัวแปร x แสดงว่ามันใช้วิธีนี้ไม่ได้ มันต้องใช้เทคนิคการอินทิเกรตอย่างอื่นครับ อาจจะต้องใช้ by part หรืออาจจะต้องใช้การเปลี่ยนตัวแปรหรือเปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชันตรีโกณอะไรอย่างเงี้ยครับ อินทิเกรตในระดับพวกเรามันจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ยังพอทำได้อยู่ แต่ถ้ามันยากกว่านี้มันจะ อืม อีกนิดนึงฮะเอ่อเหลือพื้นที่ใต้โค้งครับฮะจบได้นะ ให้จบได้นะ พวกเขาสงสารเพื่อนเพื่อนอ่า
ค่ะเลื่อนไปข้างบนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อันนี้พอไหมลูก พอไหมครับ พอไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค จะเอาให้จบวันนี้เหรอ ได้นะภูเขาเรียกร้องไม่ใช่เหรอ ให้จบภายในวันนี้อินทิเกรตอ่าวันนี้ก็ว่างเตรียมตัวสอบอย่างเดียวไง ก็ประมาณสองสามทุ่ม โอ้ย เย่เอาเอางั้นเนาะเราจบเลยเนาะ